ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเราสำหรับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวข่าวสารควันหลงหลังเกมนะครับศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับคู่ระหว่างเกาหลีใต้แล้วก็จอร์แดนนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ทำแฟนๆบอลทั่วเอเชียเนี่ยช็อกกันตาตั้งกันเป็นแถบเลยนะครับเมื่อเกาหลีใต้ไปโดนทีเด็ดจอร์แดนซัดเข้าไปสองลูกสองเม็ดสองดอกนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเจ็บปวดหัวใจแฟนๆชาวเกาหลีใต้เหลือเกินนะครับทีมเต็งๆอย่างญี่ปุ่นเกาหลีซาอุดิอาระเบียออสเตรเลียเนี่ยปิ้วไปกันหมดแล้วนะครับแหมม้ามืดจริงๆนะครับสำหรับทีมจอร์แดนเนี่ยโดยประเด็นหลังเกมนี้นะครับผมซอนฮึงมินนะครับกัปตันทีมนั้นก็ผิดหวังจนพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับหลังพาเกาหลีใต้นั้นพลาดเข้าชิงเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับที่เกาหลีใต้รอมาถึง หกสิบสี่ ปีนะครับแต่ตัวเขาก็ยังไม่สามารถพาทีมชาติเกาหลีใต้เข้าชิงได้นะครับโดยกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้นะครับผมเขาก็ได้กล่าวขอโทษแฟนบอลแล้วก็ยอมรับว่าเขาพูดอะไรไม่ออกหลังทีมพลาดเข้าชิงชนะเลิศแบบช็อกแฟนบอลตาตั้งนะครับเกาหลีใต้นะครับถูกวางเป็นทีมเต็งนะครับในรอบสี่ทีมพวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าคู่แข่งอย่างจอร์แดนอย่างมากเลยนะครับผมที่ผ่านเข้ามาถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าม้ามืดจอร์แดนเนี่ยเอาชนะทีมของเยเกนกริสมันไปสองประตูต่อศูนย์นะครับเบอร์สิบของจอร์แดนเนี่ยสุดจัดสุดจริงเลยนะครับผมปีกจากมงโปเรเย่นะครับเกาหลีใต้นะครับผมครองบอลได้มากถึง หกสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มีโอกาสยิงได้เพียงเจ็ดครั้งเท่านั้นนะครับไม่เข้ากรอบเลยนะครับผมก่อนที่จะตกรอบไปแบบน่าผิดหวังเสียดายหัวใจของแฟนๆเกาหลีใต้นะครับหลังจบเกมนะครับผมนักเตะจากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมที่ฟอร์มกำลังพีคถึงขีดสุดกับสโมสรนะครับก็ได้กล่าวว่าผมขอโทษผมไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆจอร์แดนกำลังมีการเดินทางที่มหัศจรรย์ใจในทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขาสมควรได้รับมันพวกเขาต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายแต่สำหรับเรานั้นมันเป็นค่ำคืนที่น่าผิดหวังเอาอย่างมากเลยเราต้องมองไปข้างหน้าไม่มีเวลาอะไรให้เสียใจอีกแล้วนักเตะเราทำดีที่สุดแล้วผมนั้นเสียใจมากเหลือเกินที่เกมจบลงไปแบบนี้โดยไม่ได้ตั้งใจแฟนบอลให้การสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีผมอยากจะขอโทษที่เราทำอะไรไม่ได้เราไม่สามารถส่งมอบได้ตามที่แฟนๆคาดหวังผมจะพยายามทำให้ดีขึ้นในฐานะผู้เล่นและช่วยให้ทีมชาติของเราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งผมอยากจะขอโทษจริงๆตอนนี้ผมต้องกลับไปที่สโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ของผมและเตรียมพร้อมสำหรับส่วนที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคำสบถเป็นคำกล่าวของกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ที่สุดแสนจะเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินนะครับผมโดยทั้งนี้นะครับเกาหลีใต้คว้าแชมป์เอเชียนคัพครั้งล่าสุดคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วนะครับหรือว่าเมื่อ หกสิบสี่ ปีที่แล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นชั่วชีวิตของคนคนหนึ่งเลยนะครับผมที่เกาหลีใต้นั้นไม่สามารถพังงาดเป็นเบอร์หนึ่งของทวีปเอเชียได้อย่างภาคภูมิหัวใจนะครับผมในเมื่อพวกเรานั้นมาดูข่าวผู้แพ้ไปแล้วนะครับโอ้โหก็ต้องมาสดุดีสรรเสริญผู้ชนะอย่างจอร์แดนบ้างแล้วนะครับผมทีมชาติจอร์แดนนะครับก็ยังคงอยู่กับเส้นทางลุ้นแชมป์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับหลังจากที่พวกเขานั้นล้มยักษ์ใหญ่แห่งทวีปเอเชียอย่างเกาหลีใต้ไปโดยชัยชนะเหนือทัพโสมขาวนะครับผมคือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของทีมชาติจอร์แดนนะครับเพราะว่าพวกเขานะครับผมเข้าชิงรายการนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศชาติพวกเขาเลยนะครับผมแถมพวกเขานะครับผมยังคงสร้างสถิติขึ้นมาใหม่เมื่อเก็บชัยชนะสามนัดติดต่อกันนะครับผมในการแข่งขันฟุตบอลระดับทวีปในรอบน็อกเอาท์อีกด้วยนะครับโดยในรอบ สิบหก ทีมนะครับผมทีมชาติจอร์แดนเอาชนะทีมชาติอิรักไปสามประตูต่อสองแบบสุดดราม่าเลยนะครับพวกเขาจะตกรอบอยู่แล้วนะครับแต่สุดท้ายรวมหัวจิตหัวใจกลับมาแซงเอาชนะทีมชาติอิรักอย่างสุดมันในนัดนั้นนะครับผมผ่านเข้ารอบไปส่วนในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับพวกเขาได้โคจรมาพบกับทาจิกิสถานนะครับแล้วก็เอาชนะไปด้วยสกอร์ที่หืดจับพอสมควรหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและในนัดล่าสุดนี้นะครับผมนัดสี่ทีมสุดท้ายนะครับพวกเขาต้องโคจรเจอกับยักษ์ใหญ่แห่งทวีปเอเชียอย่างทีมชาติเกาหลีใต้นะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะครองบอลได้เพียง สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ว่ามีโอกาสยิงมากถึงสิบเจ็ดครั้งแล้วก็เข้ากรอบไปถึงเจ็ดครั้งนะครับถือได้ว่าคมจัดนะครับแนวรุกทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเหลือเกินนะครับสำหรับแนวรุกจอร์แดนชุดนี้นะครับเบอร์สิบเนี่ยถือว่าโอ้โหปีกจากมงโปเรเย่ที่ผมได้กล่าวไปในข้างต้นเนี่ยโอ้โหเลี้ยงกินตัวกระชากลากเลื้อยแถมจบสกอร์ได้ดีอีกต่างหากนะครับผมนักเตะรายนี้นะครับสำหรับทีมชาติจอร์แดนนะครับผมพวกเขานั้นจะเข้าไปรอพบผู้ชนะระหว่างทีมชาติอิหร่านนะครับแล้วก็เจ้าภาพอย่างกาตาร์นะครับที่จะแข่งในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับผมก็ต้องมารอดูว่าคู่ชิงชนะเลิศของทีมชาติจอร์แดนนั้นจะเป็นทีมชาติไหนนะครับผมจะเป็นอาหรับกับอาหรับหรือว่าอาหรับกับเปอร์เซียนะครับก็ต้องมารอติดตามกันนะครับโอ้โหมันจริงๆปีนี้นะครับผมทีมยักษ์ใหญ่ไม่มีผ่านเข้ามาเลยก็ยังคงเหลืออิหร่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่นะครับแล้วก็กาตาร์นี่ก็ยักษ์ใหญ่แห่งทวีปเอเชียเหมือนกันเมื่อพวกเขานั้นเป็นแชมป์เก่านะครับก็เอาละครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ